ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชา พระปรเมศซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าสามสมัยตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ อยู่ประดิษฐานอยู่ที่วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นพระที่มีศิลปะงดงามมากและประดิษฐานอยู่ในวิหารเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับและสมัยกรุงธนบุรีนะครับได้เคยใช้วิหารแห่งนี้เป็นที่เก็บยุทธปัจจัยคือฉางคือเกลือนะครับเก็บเป็นฉางเกลือโบราณสมัยพระเจ้าตากสินนะครับและพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับใครมากราบไหว้บูชาอธิษฐานขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ